โพสไอ้นี่หัวแตกพี่พลอย หัว ตอนแรกออกมาไอ้นี่ปากเปื้อนลิปสติก อยากได้ไปเลยมึงเอาคืนได้นะกูขอบอกมึงมาเอาคืนได้
สวัสดีครับ เอาละครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกคืนวันจันทร์จนถึงวันพฤหัสนะครับเวลา 20:00 นทางช่อง 28 ครับกระแสค่ำคืนนี้นะครับเป็นเรื่องราวนะฮะของเพจของโซเชียลฮันเตอร์นะครับรวมถึงแหม่มโพธิ์ดำเนี่ยนะฮะได้มีการโพสต์นะฮะคลิปหนึ่งนะฮะเพื่อเป็นการเตือนนะคุณผู้ชมครับว่ามันมีการทะเลาะวิวาทของวัยรุ่นหญิงกลุ่มหนึ่งผู้หญิงกลุ่มนึงเนี่ยฮะมี3คนและผู้หญิงในนั้นหนึ่งในนั้นเนี่ยนะฮะได้มีการใช้เท้าเนี่ยกระทืบไปลงบนใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง หลายคนถามว่าทำไมต้องทำขนาดนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับได้มีการสืบเสาะกันนะฮะว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร แล้วก็รู้ตัวครับว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือน้องพลอยซึ่งเป็นลูกสาวนะของคุณต่ายเชิญยิ้มนะครับวันนี้เรื่องราวเป็นยังไงนะครับเราจะคุยกับทั้งสองท่านเลยนะครับท่านแรกนะฮะคุณนุจรีนาคพงศ์หรือคุณพลอยนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะคุณต่ายเชิญยิ้มหรือคุณพ่อของน้องพลอยนั่นเองสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอบคุณมากนะฮะที่มาร่วมรายการของเรานะฮะจะได้เคลียร์กันไป
ค่ะ
น้องพลอยคือบุคคลที่อยู่ในคลิป
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
คลิปนั้นใครถ่าย
เพื่อนน้องค่ะ
เพื่อนของน้องเป็นคนถ่าย
ค่ะ
ใครแชร์
หนูเป็นคนเอาไปลงค่ะ
เราเป็นคนเอาไปลงแชร์ต่อไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับ ถามหน่อยเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราต้องไปทำร้ายผู้หญิงคนนั้นอ่ะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็คือตอนแรกอะ แฟนน้องกับแฟนหนูเฮ้ย แฟนน้องเขาคบกับน้องและน้องเขาสงสัย ว่าแฟนน้องจะคุยกับคนอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาก็เลยทักไปถามผู้หญิงคนนี้ว่าได้คุยกับแฟนพี่หรือเปล่า แต่ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าไม่ได้คุยค่ะหนูไม่รู้จักหนูเจอแค่ไม่กี่รอบเองและน้องหนูก็ถามย้ำแน่ใจนะว่าไม่รู้จักเขาบอกไม่รู้จักค่ะหนูไม่รู้จักจริงๆพี่เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือน้องหนูก็ไม่คุยต่อแล้วจบที่แค่นั้น
ก็คือหมายความว่า ตัวน้องสาวของคุณเองเนี่ยน้องสาวแท้ๆไหมฮะ
แท้ค่ะ
แท้ๆเลยนะฮะมีแฟนอยู่คนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แฟนเนี่ยดันไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วน้องสาวเราจับได้ก็เลยพยายามจะติดต่อไปถามตัวผู้หญิงคนนี้ว่าคบกับแฟนของเราหรือเปล่าของฉันหรือเปล่านะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาตอบว่าผู้หญิงบอกไม่เคย
ไม่เคยค่ะ
ก็ดูน่าจะจบแล้วฮะแล้วยังไงคุณไปกระทืบเขาทำไม
ก็คือน้องเขาต้องไปทำงานแล้วเขาจะเอาไปเอารถที่แฟนเขา ใช่ค่ะแล้วทีนี้น้องก็ไม่ได้โทรบอกก็คือจะเข้าไปเอาที่บ้านเพื่อนเลยเพราะว่าแฟนน้องอยู่ที่บ้านเพื่อน
น้องคุณนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วพอเสร็จแล้วพอเข้าไปถึงเขาก็จะเข้าไปเอาแต่ดันได้ยินเสียงผู้หญิงอยู่ข้างในนั้นก่อน
อืม
ใช่ค่ะแล้วทีนี้แฟนเขาก็เดินออกมาเห็นน้องพอดี
อืม
ใช่แล้วน้องก็จะเข้าไปดูว่าผู้หญิงอยู่ไหมแฟนน้องก็ไม่ให้เข้า
หลังจากนั้นน้องทำยังไง
น้องก็เลยโทรหาหนูค่ะ
โทรมาหาพี่สาวก็คือคุณ
ค่ะ
บอกว่า
บอกว่าเนี่ย เจอไอ้โมดอยู่กับผู้หญิง
อืม
ใช่ค่ะหนูก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวไป
อืม
ก็เลยมา
คุณไปเลยคุณรู้จักบ้านหลังนั้นอยู่แล้ว
รู้ค่ะเป็นบ้านเพื่อน
ไปถึงเป็นยังไงเจอผู้ชายหรือผู้หญิงก่อนหรือยังไง
ก็คือเจอน้องยืนอยู่หน้าบ้านก่อนใช่ค่ะแล้วก็แฟนน้องยืนอยู่ด้วยเดินออกมาและทีนี้
อืม
น้องก็บอกว่าเนี่ยผู้หญิงอะอยู่ข้างใน
อืม
ใช่และทีนี้หนูก็กำลังจะเข้าไปและแฟนน้องก็เลยบอกว่า พี่ผมผิดเองผมมีคนอื่นใช่คือจะพูดแบบว่าให้จบๆไปให้พวกหนูกลับบ้านไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วคุณกลับไหม
ใช่ ไม่ค่ะ
ไม่กลับคุณทำยังไง
ก็ปีนขึ้นไปอะค่ะ
คุณปีนบ้านเขาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ เขา
บุกรุกไหมอย่างนี้บุกรุกไหม
ไม่อันนี้มันเป็นบ้านเพื่อนของเขาไม่ใช่บ้านผู้หญิง
บุกรุก
อืม
มันเป็นรั้วบ้านต้องปีนรั้วเข้าไป
อืมแต่จริงๆแล้วปีนก็ถือว่าบุกรุกนะจะบ้านเพื่อนบ้านใครก็เขาไม่อนุญาตเราเข้าไปเนี่ยถือว่าบุกรุกเหมือนกันนะโอเคคุณปีนเข้าไปแล้วยังไงอ่ะ
และพอเสร็จแล้วหนูเข้าไปดูหนูก็เลย เห็นเขาอยู่และหนูก็เลยบอกน้องให้ขึ้นมาเลยให้เข้ามาให้เข้าตามมา
อืม
ใช่ค่ะแล้วพอน้องเข้ามาเสร็จหนูก็เข้าไปหาเขาข้างในบ้านเสร็จแล้วเขาบอกเขาก็พูดคำว่าขอโทษหนูไม่รู้ ใช่แล้วทีนี้หนูบอกว่าอ้าวไหนบอกไม่รู้จัก
เดี๋ยวก่อนนะฮะที่บอกขอโทษหนูไม่รู้คือตัว ผู้หญิงคนนั้นนะฮะที่คุณไปกระทืบเขาเนี่ยนะเขาบอกขอโทษหนูไม่รู้เขายกมือไหว้ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ ไม่ค่ะเขาแค่พูดว่าขอโทษหนูไม่รู้แค่นั้นเฉย
อ้าวเขาก็ขอโทษแล้วไงแล้วยังไม่จบใช่ไหม
ๆใช่ค่ะคืออารมณ์ตอนนั้นน่ะน้องอ่ะร้องไห้
อืม
โมโหคือน้องแบบทำอะไรไม่ถูกน้องเขาก็ได้แต่ยืน
อืม
เฉยๆคือหนูด้วยความเป็นพี่เห็นน้องก็เลยแบบโมโหแทนนะคะก็เลยทำเขา
คุณทำอะไรบ้าง
เตะที่หน้าค่ะประมาณ2-3 ที
ดูคลิปนะคุณผู้ชมฮะอยากให้คุณผู้ชมเห็นคลิปก่อนเลยเดี๋ยวมาคุยกันต่ออ่ะขอคลิปหน่อยฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะคุณเป็นนักมวยหรือคุณเตะซะขนาดนั้น
อืม
ฮะ นี่นะฮะ น้องเสื้อแดงนั่นคือที่คุณอ้างว่าเขาเป็นกิ๊กกับแฟนน้องสาวคุณ ถูกไหมฮะเท้าที่ถีบนี่เท้าคุณคนเดียวไหม
ค่ะ ไม่ค่ะมีน้องสาวอีกคนหนึ่ง
มีน้องสาวคุณด้วยเสื้อน้ำเงินนี่ใคร
ค่ะ น้องสาวค่ะ
เอาคืนได้นะกูขอบอกมึงมาเอาคืนได้
นี่นะฮะ
รู้ทั้งรู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วพูดอยู่ รู้ไหม รู้ไหมไม่รู้ไหม กูยังไม่พอแท้
โอเคนะครับ นี่นะฮะก็คือเป็นคลิปเหตุการณ์ในวันนั้น นั่นคือเท้าของคุณกับน้องสาวคุณ
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์วันนั้นมันจบลงตรงไหน
ก็คือจบลงตอนที่มีเสียงโทรศัพท์แม่โทรเข้ามาค่ะ
แม่โทรเข้ามา
ค่ะ
มันจะมีเสียงที่หลุดเข้ามาในนั้นว่า พลอยแม่บอกให้พอพลอยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นคือเป็นเสียงของใครที่พูดออกมา
คือเสียงของเพื่อนน้องค่ะรับโทรศัพท์แม่
แล้วเพื่อนก็บอกตะโกนขึ้นมาบอกพลอยพลอยแม่บอกให้พอแล้ว
ใช่ค่ะคือแม่ได้ยินโทรมาเสร็จแล้วได้ยินเสียงแบบชุลมุนวุ่นวายกันอยู่ คือเขาก็น่าจะรู้แล้วค่ะว่ามีเรื่องกันแล้ว แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าให้เพื่อนน้องบอกว่าให้ดึงหนูออกมาบอกพอได้แล้วใช่ค่ะ
นะฮะโอเคนี่คือเหตุการณ์ในวันนั้นถูกไหมครับแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับเรื่องราวเนี่ยมันยังไม่จบลงเพียงเท่านี้นะครับเพราะหลังจากที่เพจของ
ค่ะ
Social Hunter รวมถึงแหม่มโพธิ์ดำเนี่ยนะฮะได้มีการนำเอาคลิปเนี่ยนะฮะลงมาแล้วก็ถามว่าคุณทำแบบนี้ได้ยังไง เขาเป็นผู้หญิงเหมือนกันเขาเป็นเพศแม่เหมือนกันทำไมถึงเอาเท้าไปถีบผู้หญิงคนนี้กับไอ้แค่เรื่องผู้ชายเร็วคนหนึ่ง เขาว่าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราจะมาคุยเรื่องนี้กันรวมถึงเรื่องนี้มันพาดมาถึงคุณต่ายด้วย เขาบอกว่าคุณเนี่ยนะฮะเป็นนักเลงการพนัน พ่อเป็นแบบนี้ลูกถึงได้เป็นอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะกลับมาฟังคำตอบครับ สนับสนุนโดยไทรเรจิน่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินจือมิน เอาละฮะกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับยังพูดคุยนะฮะถึงเรื่องราวที่เป็นกระแสดังในโลกโซเชียลตอนนี้นะครับนั่นก็คือพลอยนะฮะซึ่งเป็นลูกของต่ายเชิญยิ้มเนี่ยยกพวกนะฮะไปรุมกระทืบกิ๊กของน้องสาวตัวเองนะครับคุณพลอยครับที่ถามนิดนึง วันที่ไปทำไปกระทืบเขาวันนั้นเนี่ยเห็นไหมฮะว่าเขาเลือดออก
ยังไม่เห็นนะคะตอนนั้น
ตอนนั้นไม่เห็นคือไงเรา
คือพอเตะ
หน้ามืดหรือยังไง
ใช่ค่ะคืออารมณ์โมโหอยู่ ใช่และคิดว่าเลือดคงออกไม่จริงเพราะแค่เตะเฉยๆอะค่ะ
เลือดคงออกไม่จริงหมายถึงอะไร เขาอมน้ำหวานไว้เหรอหรือไง
ก็คือแค่เตะไม่คิดว่าหัวจะแตกอะค่ะ ใช่
หัวเขาแตกใช่ไหมครับวันนี้
เห็นน้องอีกคนนึงอะค่ะบอกว่าแตก
นะฮะทีนี้หลังจากประเด็นนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าอย่างที่เราทราบกันนะฮะขอโทษใครเป็นคนถ่ายคลิปนะเพื่อนคุณ
เพื่อนน้องค่ะ
เพื่อนน้องแล้วคุณเป็นคนเอาไปปล่
ค่ะ
อยทำไม
ก็คือตอนนั้นโมโหอะค่ะอยากให้เขารู้ว่าแบบทำไมต้องโกหกด้วยอะไรเงี้ยไม่น่าโกหกเลยถ้าเกิดไม่โกหกก็คงไม่เป็นแบบนี้ค่ะ
ไม่น่าโกหกว่าไม่มีอะไรกับ
ใช่ค่ะ
แฟนน้อง
ใช่แค่บอกว่ารู้จักกันก็จบแล้วใช่แต่เขาโกหกว่าไม่รู้จักอะไรเงี้ยแต่คือมาเจอแล้วอยู่ด้วยกัน
ก็เลยโกรธ
ใช่
แล้วคุณก็เลยเอาไอ้คลิปเนี้ย แชร์ออกไป
ค่ะ
โพสต์ออกไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คุณรู้ไหมว่ามันมีความผิด
ไม่รู้อะค่ะคือตอนนั้นอารมณ์โมโหอยู่อะค่ะ
อยากจะทำอะไรก็ได้ให้รู้สึกมาสะใจตัวเอง
ใช่ น่าจะประมาณนั้น
น่าจะประมาณนั้นนะฮะแต่เรื่องก็ไม่ได้จบอยู่เพียงเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคุณต่ายเองแล้วทางพลอยเองก็คงจะทราบคุณผู้ชมเองหลายๆคนที่ติดตามข่าวนี้คงจะทราบนะครับว่ามีเพจ2เพจเนี่ยนะครับนั่นก็คือเพจของทาง
ค่ะ
Social Hunter นะฮะแล้วก็แหม่มโพธิ์ดำได้มีการนำเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะไปลงนะฮะเพื่อที่จะให้สังคมรับรู้ว่ามันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นได้ยังไงมันไม่สมควรที่จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเลยในสังคมของเมืองไทยแล้วก็เหมือนกับ มันซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะปรากฏว่ามาทราบที่หลังด้วยเป็นลูกของคุณต่าย นะฮะผมก็ได้มีการติดต่อไปทาง Social Hunter นะครับ Social Hunter เนี่ยเขาได้มีการบอกมานะครับก็ถามมาเขาฝากผมถามมานะบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของคุณเลย มันคุ้มไหมกับการที่คุณไปทำแบบนั้นเนี่ย แล้วคุณอาจจะถูกจับติดคุกเนี่ยมันคุ้มเหรอ
ก็ไม่คุ้มอะค่ะแต่คือว่านั่นน้องอะค่ะ แล้วแบบ มันอารมณ์คือเห็นน้องตอนนั้นนะคะมันก็โมโห ใช่ก็เลยทำอะไรไม่คิดนะคะ
ทีนี้เนี่ยนะครับรู้สึกว่าทางคุณเองเนี่ยนะฮะก็จะมีการเข้าไปสวนในเพจเขาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะหลังจากที่เขาเอาเพจนี้เอาเรื่องนี้ออกมา
ค่ะ
คุณไปสวนเขาว่าอะไร
ก็ส่วนที่โพสต์ไปอะค่ะ
ก็คือไปด่าเขาอะ
ใช่ค่ะ
ว่ามันเรื่องของเรา มายุ่งอะไร
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ เนี่ยนะครับก็คือคุณลงไปอย่างเงี้ยนะฮะ นี่นะครับคือแถมคุณยังไม่บอกด้วยนะครับว่า โอ้ยอีจุดจุดจุดนะฮะไปเอามาเหอะแค่ตำรวจยังมากนะฮะก็แค่ทะเลาะวิวาทอาวุธจุดจุดจุดก็ไม่มีนะฮะตีนล้วนๆแล้วก็ยังมีคำพูดอื่นเยอะแยะมากมายนะครับเนี่ยนะฮะขึ้นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยนะครับเขาบอกว่าก็มีการแค้นฝากความแค้นไว้ด้วย เจอที่ไหนกระทืบที่นั่น
ตอนนั้นพูดไปเพราะโมโหอะค่ะ ใช่และไหนจะ คนเข้ามาด่าด้วยค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดแบบโมโหทำอะไรไปก็ ไม่ได้คิดเลยค่ะ
สิ่งที่คุณได้มีการตอบโต้กลับไปนะครับถึงเรื่องแรกของการเป็นการทะเลาะวิวาทเนี่ยนะฮะทางโซเชียลฮันเตอร์เขาก็บอกนะครับบอกว่าคุณรู้ไหมว่าการที่ทำร้ายคนแบบนี้มันไม่ใช่การทะเลาะวิวาท เพราะการทะเลาะวิวาทเนี่ยนะฮะมันหมายถึงคนสองคนที่ตกลงที่จะทะเลาะกันแล้วก็มีเรื่องกันนั่นคือทะเลาะวิวาทแต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณไปทำเขาฝ่ายเดียวอันนี้เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
เคยทราบเรื่องนี้ไหมเคยทราบข้อกฎหมายพวกนี้ไหม
ไม่ทราบเลยค่ะ
วันนี้รู้ไหมว่าสิ่งที่เราได้มีการไปสวนเขาหรือพูดออกไปเนี่ย มันเหมือนแสดงให้เห็นว่าเราไม่เคยรู้ข้อกฎหมายเลยแล้วพอเราออกไปพูดแบบนี้ มันจะมีผลตามมาเคยคิดไหม
ไม่ได้คิดนะคะเพราะตอนนั้นก็โมโหอยู่ ก็เลยไม่ได้คิดอะไรเลย
โอเคแต่ประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่คุณคนเดียวนะฮะ มันพาดมาถึงทางคุณต่ายซึ่งเป็นพ่อคุณด้วยตอนนี้นะฮะเพราะว่าเขาบอกเลยว่าพ่อเป็นยังไงลูกมันก็เป็นอย่างนั้น เพราะมีการไปขุดมาด้วยนะครับว่าคุณต่ายเองเนี่ยในอดีตเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเป็นคนที่เรียกว่ามีคดีติดตัวนะฮะไปยักยอกรถเข้ามานะครับ ตำรวจจับให้เป่าแอลกอฮอล์คุณก็ไม่เป่าอันนี้เรื่องเป็นยังไง
อันนี้มันเป็นเรื่องของ <laughs> ผมยังงงว่าเอ๊ะเขาไปขุดมาได้ยังไงแต่ขุดมาผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับถือว่าจะได้อธิบายให้ฟังด้วยว่าเหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์ของอดีตเรื่องคดียักยอกเนี่ยผมก็ได้ไปเคลียร์กันแล้วซึ่งจริงๆรถคันนี้ผมได้คืนเขาไปแล้วจริงๆแต่มันมีประเด็นเกิดปัญหาขึ้น ก็เกิดการฟ้องร้องกันผมก็เลยไปขึ้นศาล
อืม
เสร็จผมก็พูดต่อหน้าผู้พิพากษาเขาว่าผมเนี่ยยินดีชดใช้ให้แต่ขอผ่อนเป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือนนะประมาณนี้
อืม
พอผ่อนพอถึงเวลาปุ๊บผมกลับทำไม่ได้ตามที่ผมบอกศาลเขาไว้
อืม
ศาลก็เลยชั้นต้นก็เลยสั่งลงโทษผมในการจำคุก1 ปีไม่รอลงอาญา
อืม อืม
นะครับผมก็เลยทำไงก็เลยอุทธรณ์พออุทธรณ์เสร็จปั๊บเนี่ยศาลอุทธรณ์ก็สั่งตัดสินก็คือ ลดเหลือ6 เดือน
กึ่งหนึ่ง
กึ่งหนึ่งครับแต่ก็ยังไม่รอลงอาญาอยู่ดี
6 เดือน ฮะ
ผมก็เลยฎีกาไป
ครับ
ในช่วงศาลชั้นต้นกับศาลชั้นอุทธรณ์เนี่ยผมไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่แต่ช่วงชั้นศาลฎีกาเนี่ยผมก็เริ่มมีงานเข้ามาผมก็รวบรวมเงินที่ได้พอถึงศาลฎีกาตัดสินปั๊บผมก็เอาเงินก้อนนี้ที่ต้องชดใช้เขาเนี่ยไปจ่ายต่อหน้าศาลเลย
คือจบ
ให้จบคดีเลย
คดีนั้นจบ
เรียกครับถูกต้องครับ
โอเคตัดมามีข่าวคุณนะฮะว่าคุณเนี่ยเมานะแล้วตำรวจเขาเรียกขอเป่าคุณไม่ยอมเป่าไปอาละวาดใส่เขาด้วย
มีคนเมาก็จะเป็นอาการประมาณนั้นนะครับแต่เงินผมก็ไม่ได้ไปด่าอะไรว่าอะไรนะฮะเพียงแต่เรารู้สึกเสียใจโวยวายว่าเอ๊ะ ทำไมผมขอครั้งยังไม่ได้เลยผมก็ไม่ได้เมาทุกวันอะไรเงี้ยซึ่งที่เมาก็ผมไม่ได้กินเองนะ แขกที่คาเฟ่เขาให้เรากินเราก็กินให้เขามีความสุขสนุกสนานไปแต่เวลากลับบ้านเจอด่านอันนี้คือข้อกฎหมายแล้วเข้าใจแต่ณตอนนั้นเราก็ ให้เราเป่าแล้วก็ไม่เป่าเป่าก็ขึ้นเลยพี่ผมกินมาเยอะผมรู้มันขึ้นแน่แต่บทสรุปแล้วก็คือเถียงไปเถียงมาผมก็ต้องไปเป่าอยู่ดีเป่าเสร็จก็ขึ้นมาเกิน100
อืม
กว่า
แล้วเป็นยังไงฮะวันนั้น
ก็เสียค่าปรับแล้วก็ ขึ้นศาลบำเพ็ญประโยชน์1 ปีแล้วก็ ช่วยเหลือสังคม24 ชั่วโมงผมก็ทำทุกอย่างครบเรียบร้อยจบ
ฮะ เรื่องมันยังไม่จบเท่านั้นนะครับในเพจของทางโซเชียลฮันเตอร์หรือว่าทางแหม่มโพธิ์ดำเนี่ยนะฮะเขาก็มีคนเข้ามาตั้งกระทู้เยอะแยะมากมาย
มีไปค้นนี่แหละครับ
เขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยนะครับครั้งหนึ่งในอดีตเนี่ยคุณเป็นนักพนัน
ก็ยอมรับครับใช่เรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริง
เป็นนักพนันตัวยงเลย
ครับก็เมื่อก่อนสมัยก่อนตอนวัยรุ่นก็เมื่อ10 ปีที่แล้วนะฮะ5 6 10 ปีที่เกือบ10 ปีแล้ว
แต่มันไม่ใช่10 ปีที่แล้วนะฮะเพราะว่าจากข้อมูลเนี่ยก็บอกว่าคุณเนี่ยนะฮะ ไปยืมเงินขอโทษที่เอ่ยอ้างชื่อนะฮะ
ได้ครับ
ป้าแจ๋วยุทธนา 50,000 บาทคุณก็ยังไม่จ่ายเงินเขา นะครับรวมถึงไปยืมเนี่ยคุณหม่ำเท่งโหน่งนุ้ยคุณยืมหมด
ก็คือช่วงนั้นน่ะเอาตรงๆแล้วคนเล่นการพนันนะครับนี่เรื่องจริงเลยนะคนเล่นการพนันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน เวลาเราเสียเราก็ต้องการจะหาตรงไหนไปแก้ตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยืมเพื่อนพ้องน้องพี่ได้รู้จักซึ่งทุกคนก็ในฐานะก็เพื่อนฝูงเอาไปยืมไปให้กันไปซึ่งบางคนเราก็ใช้บางคนก็ไม่ได้ใช้มั่งอย่างป้าแจ๋วเนี่ยผมต้องขอบคุณป้าแจ๋วด้วยคือป้าแจ๋วที่ผมยืมผมไม่ได้ยืมเล่นการพนันนะฮะ รถผมเสียจริงๆแล้วช่วงนั้นผมไปถ่ายละครกับของบอดคาสต์เทเลวิชันผมก็ป้าแจ๋วผมรถเสียเนี่ยต้องซ่อมประมาณ 50,000 40,000 50,000 ผมยืมป้าแจ๋วคนนั้นผมต้องทำรถถ้าไม่ทำรถผมไม่มีรถไปทำงาน เขาช่วยผมในตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการพนันตรงนั้นไม่เกี่ยวกับการพนันแต่ที่ยังไม่ได้คืนป้าแจ๋วเพราะว่า มันเป็นส่วนตัวของผมที่ผมไม่ได้ไปคือเรายังไม่พร้อมที่จะมีเงินไปคืนเขาเลยไม่กล้าเจอแกอะไรแค่นั้นเองแต่เดี๋ยวต่อจากนี้ไปก็จะต้องติดต่อแกบอกว่าอย่าอาจจะผ่อนชำระแกบ้างอะไรบ้างเนี่ยให้แกสบายใจว่าเราไม่ได้หนีไปไหน
ทุกวันนี้ยังเล่นการพนันอยู่ไหมฮะ
เลิกหมดแล้วครับ
คือต้องขอโทษด้วยจริงๆนะเพราะที่ผมต้องถามแบบนี้เพราะว่ามันมีการพาดพิงมานะฮะคือตอนนี้มีการค้นประวัติกันขึ้นมาว่าพ่อเป็นแบบนี้ลูกถึงได้เป็นแบบนี้ไงก็เลยต้องมาถามคุณด้วยว่าเอ๊ะสรุปแล้วมันคือยังไงกันแน่นะฮะสุดท้ายแล้วคือณวันนี้การพนันคุณไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างผมเลิกหมดตอนนี้ก็คือทำแต่งานอย่างเดียวงานที่ผมทำทุกวันนี้ก็คือเป็นงานช่วยสังคมซะส่วนมากบางทียังมีงานบวชงานบุญงานเลี้ยงใครบอกผมผมไปหมด จ้างก็ได้ไม่จ้างก็ได้ ผมรู้จักใครแบบก็ไปเพื่อให้เราเนี่ยไม่ต้องไปวุ่นวายกับพวกนั้นแล้ว
คุณกำลังจะบอกว่าเรื่องที่คุณพูดทั้งหมดเนี่ยในอดีตมันเป็นข้อผิดพลาดของคุณ
ถูกต้องครับ นั่นคือข้อผิดพลาดที่ผมมีมาตอนอดีตแล้วเมื่อมาถึงปัจจุบันนี้ผมจะบอกคนเรา ไม่มีใครที่มันจะดีไปทั้งชีวิตหรอกครับพี่แล้วไม่มีใครที่ทำตัวเลวไปทั้งชีวิตนั่นคือส่วนหนึ่งในชีวิตผมที่ผมผ่านมามันก็คือเป็นประสบการณ์ที่มันแย่ๆมันไม่ดีผมก็เอาประสบการณ์ตัวนี้มาปรับปรุงและแก้ไขตัวเองซึ่งณปัจจุบันนี้ผมต้องทำแต่งานแล้วก็ ดูแลลูกเลี้ยงลูกอยู่บ้านไปไหนมาไหนไม่ได้เข้าบ้านก็โทรหาลูกดูแลลูกต่างๆนานาและไม่เคยแตะต้องกับการพนันเลยทุกวันนี้พี่ดูใช่ว่าผมเคยมีข่าวอะไรที่ไม่ดีบ้างไหมตลอด 4-5 ปีนี้ผมไม่เคยมีข่าวที่ออกมาแล้วผมเสียอีกแล้วผมโดนด่าอีกแล้วไม่มีทุกอย่างยังเงียบตลอด
โอเคนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยต่อนะครับเพราะคงต้องถามคุณด้วยว่ามีกระแสเขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยนะฮะสอนลูกไม่ดี นะครับแล้วคุณเองเนี่ยบอกจะฟ้อง เพจ2เพจนี้คือแหม่มโพธิ์ดำนะฮะกับโซเชียลฮันเตอร์แล้วก็มีคำถามว่าทำไมไปกระทืบผู้หญิงทำไมถึงไม่กระทืบผู้ชาย เดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบนะฮะพักสักครู่ครับ สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิต คูไลโปรเบลสเปรย์บายโดนัท เอาละกับรายการโหนกระแสนะครับคงต้องมาถามพลอยต่อนะพลอยฮะตอนนี้แหม่มโพธิ์ดำเนี่ยเขามีคำถามฝากมาถาม
ค่ะ
สองคำถามนะฮะคำถามแรกเขาถามว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยนะฮะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วได้มีการเอาไปเผยแพร่ต่ออย่างเงี้ยไปกระทืบเขาไปถ่ายแล้วก็ลงเนี่ยนะฮะ เขาบอกถ้าวันหนึ่งเด็กๆเขาเห็นแล้วก็ไปทำตามเนี่ยคุณจะทำยังไง
ที่มองหามันอะตัวสแกนตัวอะไรเนี่ยมา
ก็
แต่มันส่งมาที่ตัวที่เราดู อ๋อมี
คือตรงนั้นก็ต้องขอโทษด้วยค่ะรู้ว่าทำผิดจริงแต่คือณจุดนั้นก็คือแคร์ความรู้สึกน้องมากกว่าค่ะ
คือเรียกว่า แคร์ความรู้สึกน้อง
ใช่ค่ะ
ก็เลยไม่ได้สนใจตรงไหน
ค่ะไม่ได้คิดอะไรเลยใช่
และไอ้ที่เอามาปล่อยเนี่ย
ก็คือก็ไม่ได้คิดอะไรเหมือนกันนะคะไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ด้วย
ทำไมนะฮะก็ถามต่อทำไมเนี่ยนะฮะถึงไม่กระทืบฝ่ายชายไปกระทืบผู้หญิงทำไม
ก็คือพอเข้าไปข้างในได้ผู้ชายเขาก็ขับรถออกไปเลย คือเราเข้าไปเจอผู้หญิงข้างในนั้นแล้วใช่แล้วผู้ชายแฟนน้องก็คือเขาก็ขับรถออกไปเลยเขาไม่รู้เขาไปไหน
คือหนีออกไปเลย
ใช่ค่ะจะมาเจอกันอีกทีก็ตอนที่กำลังจะกลับแล้วขับรถสวนออกไป
ณวันนี้ติดต่อทางคนที่คุณไปกระทืบเขาบ้างหรือยังผู้หญิงคนนั้น
ก็พยายามติดต่อค่ะแต่ติดต่อไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยไม่ว่าจะในเฟซหรือว่า ตามแบบว่าที่ไปเจอกันที่บ้านเพื่อนอะไรเงี้ยก็ไม่เจอเลยค่ะ
เพราะรู้คลิปวันแรกผมเห็นคลิปก็เลยโทรหาลูกสาวบอกว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยไม่ต้องพูดว่าอะไรคืออะไรทั้งสิ้นติดต่อผู้หญิงคนนั้น แล้วติดต่อได้บอกป้าเดี๋ยวไปกับป้าไปขอโทษเขาทำยังไม่ถูกพยายามให้ติดต่อก็ติดต่อไม่ได้ทักเฟซไปก็ไม่ตอบโทรศัพท์ก็ไม่มีแล้วก็ไม่รู้เขาบ้านช่องอยู่ไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็เลยพยายามจะบอกว่าถ้าหนูดูโทรทัศน์อยู่อะไรอยู่เนี่ยติดต่อมาทางเฟซบุ๊กผมได้
คือยินดีจะรับผิดชอบ
รับผิดชอบทุกอย่างครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะพาน้องพลอยไปแล้วบอกหนูเข้าใจว่าไม่ต้องกลัวทั้งสิ้นจะตามไปล้างแค้นไปทำร้ายเหมือนเดิมไม่มีเด็ดขาดผมรับประกัน
อย่างที่คุณบอกเอาไว้เนี่ยนะฮะเนี่ยที่บอกไว้เนี่ยกูแค้นนานลืมยาก นะฮะบอกว่า เจอที่ไหนกูเล่นที่นั่น ยังไง ทำอีกไหมถ้าเจอจะทำเขาอีกไหม
ไม่ค่ะที่พูดอันนั้นคือมันตอนนั้นมันโมโหอยู่อะค่ะ
ไม่ทำแล้ว
ค่ะ
นะฮะ สุดท้ายเดี๋ยวกลับมาถามทางพ่อบ้าง วันนี้หลายคนก็บอกว่าคุณสอนลูกไม่ดีคุณว่ายังไง
ที่เขาพูดคำนี้ออกมาว่าผมสอนลูกไม่ดี ผมยอมรับนะครับว่าใช่ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ผมอาจจะคิดว่าผมสอนลูกดีแล้ว สมบูรณ์แบบในการเป็นครอบครัวของผมแล้ว แต่มาถึงวันนี้พอเจอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเลยทำให้ผมกลับมาดูตัวเองว่าเอ้ย เราสอนลูกไม่ดีแน่และไม่มีความใกล้ชิดกับลูกเพราะผมไม่ค่อยได้เจอลูกได้แต่โทรศัพท์มั่งเวลาไปทำงานต่างๆก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่สังคมประณามทั้งผมทั้งครอบครัวแล้วก็ทั้งแฟนทั้งหลายๆคน ก็เลยอยากจะขอโอกาสว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยผมต้องกลับขอโทษทุกท่านด้วยสังคมด้วยนะครับและขอสัญญาครับผมจะกลับไปดูแลลูกผมให้ดีจะสอนลูกผมใหม่จะไม่ให้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกต่อไปอันนี้ผมถ้าเกิดขึ้นวันข้างหน้าอีกผมขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวครับผม
มาถึงพลอยบ้างสุดท้ายพลอยตกลงเห็นบอกว่าจะฟ้องทางเพจ Social Hunter กับทางแหม่มโพธิ์ดำเขายังจะฟ้องอยู่ไหมหรือยังไง
ไม่ค่ะ
อ้าวไม่ฟ้องแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นมันโมโหอะค่ะที่ลูกเพจเขามาว่าเรามาด่าเราหยาบๆคายๆอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว
แล้วมันก็ทำให้เราแบบ พอวันเวลาผ่านไปเราใจเย็นลงมันก็ทำให้เราคิดว่าสิ่งที่เราทำมันก็ผิดจริงอะค่ะ ต้องขอบคุณนะคะเพจแหม่มโพธิ์ดำแล้วก็โซเชียลฮันเตอร์นะคะที่ทำให้คิดได้อะค่ะ ว่าสิ่งที่หนูทำมันผิดจริงๆ
และที่คุณเข้าไปขอโทษนะทะเลาะปากเก่งไปด่าเขาตรงนี้คือจบแล้วนะ
ค่ะ จะไม่มี
ถือว่าเป็นบทเรียนไหมเนี่ย
เป็นค่ะเพราะว่า มันบทเรียนหนักด้วย
หนักด้วยนะฮะโอเคเวลาจะบทนะสุดท้ายอยากจะพูดอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านอ่ะเชิญครับ
ใช่ค่ะ อยากจะ ขอโทษนะคะเพราะว่าเรื่องนี้มัน ไม่ได้เดือดร้อนที่หนูคนเดียวมันเดือดร้อนพ่อด้วย คือมันไม่ได้หยุดที่หนูแค่คนเดียวมันคือพ่อเขาก็เดือดร้อนด้วยค่ะ
ครับ
ใช่
แม่ละ
แม่ก็เดือดร้อนค่ะพี่น้องก็เดือดร้อนกันหมดคือเขาโดนด่ากันหมดเลย
ฮะ
ใช่
จะทำยังไงจะฝากอะไรถึงน้องที่คุณไปกระทืบเขาอ่ะเชิญ
ค่ะอยากจะบอกว่าถ้าเกิดติดต่อได้ให้ติดต่อกลับมานะคะเพราะว่า คือติดต่อเพื่อนหรืออะไรกลับมาก็ได้เดี๋ยวจะแบบรับผิดชอบทุกอย่างเองไม่ว่าจะค่าเสียหายอะไรเงี้ยค่ะขอโทษจริงๆนะคะขอโทษสังคมด้วยค่ะใช่ที่ทำอะไรรุนแรงเกินไป
ครับอ้าวโอเคนะฮะถือว่าน่าจะจบประเด็นนี้นะครับไม่ฟ้องแล้วแล้วก็ขอโทษทางคนที่ทำผิดแต่เรื่องของข้อกฎหมายอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งเราไม่สามารถจะบอกได้เราก็ไม่รู้จริงๆคุณผู้ชมครับว่าคนที่คุณไปทำเนี่ยเขาอาจจะกลับมาแจ้งความคุณหรือเปล่าอันนี้ยอมรับไหมถ้าข้อกฎหมายมาเกี่ยวข้อง
ตอนนี้เราก็ยินดีทุกอย่างเกี่ยวจะคุยทุกอย่างที่เขาจะไปฟ้องก็เราก็ยินดีไปคุยไปไกล่เกลี่ยเพื่อให้ทุกอย่างมัน ยุติลงอย่างแน่นอนนะฮะ
โอเคนะครับก็เรียกว่าจบประเด็นนี้นะฮะ
ครับ ครับผมและรับประกันเลยว่าจะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับพี่
จบประเด็นนี้นะ คือคุณรับประกันนะจะไม่มีอย่างนี้อีกนะฮะ ถ้ามีอีกเนี่ยไม่ใช่คุณคนเดียวพ่อคุณคุณต้องออกจากวงการเลยผมว่า
ครับผมก็จะไปหารถก๋วยเตี๋ยวเอาไว้สักคันนึงครับผม
นะโอเคนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับอย่าทำอีกนะฮะขอบคุณมากครับ
ไม่ทำครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
เอาละครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกระแสที่เรานำมาเสนอในค่ำคืนนี้นะฮะกระแสมีมากมายนะในสังคมนะครับคุณจะเลือกตามกระแสหรือทวนกระแสนะครับให้โหนกระแสเนี่ยเป็นคำตอบของคุณนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ